เล่นเกมควาง วันนี้ฉันจะมาเล่นเกมควาง เล่นไปนิดนึงแล้ว ได้นี้มา แล้วก็ได้ปลอกคอเจ้านี่มา นี่ความลับของเจ้านี่ ไม่ใช่เจ้าโคอาล่าตัวนี้นะ โคอาล่าตัวนี้มันปกติอยู่แล้ว นี่เจ้าตัวนี้เลย แรด แรด โอ๊ย ทันไหม ทันไหม ไม่ทันนะเอาใหม่ น้องอัดคลิปอยู่แน่เลย ถ้าอัดคลิป มันจะลงในช่องเดียวกันนะ เว้ย มาเจ้าละ อย่าเพิ่งไปยิงมัน มันมาแล้ว ว้า แป๊บ โอเค โฆษณาอย่างนี้ต้องตัด เอ้ย ข้ามโฆษณาก็ไม่ได้ เสียงก็ดังดัง มา คิดว่าโฆษณาแบบนี้ฉันจะเล่นเหรอ ใช่ ฉันเล่น ตูม ตูม เออ ปิ้ว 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 โอ้ย โอเค กลับมาเกมควาง เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่ม คราวนี้ต้องเอาแบบเร็วๆ ไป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 วิ่งไปทางโน้นเลย วิ่งไป เออทัน จะเจอหัวใจมันให้ยิง โอเค หัวใจมันแตกแล้วมันตายไปเรียบร้อย เราก็จะเจอกับเจ้าลูกโคลาตัวนี้ แล้วเราก็ถ้าอยากยิงมันก็ยิงไป แต่มันโหดมาก ยิงมัน เอายิงไม่โดนนี่ก็อะไร โดนแล้ว เราตายแน่ วิ่งหนีเอาตัวรอด เอาแล้วเราจะมาวิ่งตรงนี้ทำเพื่ออะไร ปัก ถ้าชีวิตจริงเราตายไปแล้ว อ้า ว้า โฆษณานี่ก็ทำให้ตกใจได้เนี่ย จะมีตัวอะไรอีกอะ ตัวอะไรอะ มันคือตัวอะไร ว้า เดอะล็อกก็มา กบอีกไม่ใช่แบนแบน หรือบันบัน <laughs> เอา ไหนลองยิงหน่อย ว้ายโฆษณา ไปทางนู้น ยิงมัน ถึงไหมนะ วิ่งอย่างเดียวไม่รอใคร วิ่งแบบดุดันไม่เกรงใจใคร แต่ตอนนี้เกรงใจโทรศัพท์ก่อนโทรศัพท์จะระเบิดแตกตายแล้ว บินไป บินไปทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้มันหยุดแล้ว ทำไมเลื่อนทำไมมันเข้าน้อยจัง เอ้า อยู่ดีๆลำแสงออร่าก็หายไม่หายแล้ว วิ่งเหนียวตัวรอดก่อน สวัสดีเจ้าหนู วิ่ง วิ่งชนคนอีกแล้วจะชนตึกแล้ว ทำไมโทรศัพท์มันแหลกขนาดนี้ แล้วตอนนี้ไอ้เจ้าโคคาล่ามันโคอาล่ามันหายไปไหน อ๋อเจอละ ทำไมเราตาถั่วสิ้นนี้
Okay, the fact is trying to steal my food.
ไม่มีอะไรจะ พูด
Get over here, you crazy guy.
เฮ้ยเกมนี้น่าเล่น
<laughs> Dude, we got him instantly. Wow. Now we can eat the big food. But I got a feeling he's gonna take me out in like one bite. Oh.
ในเมื่อช่องเราเป็นช่องที่มีทุกอย่าง
Dude, look at him. He took that guy out in one bite.
ตั้งเอา ไว้แต่มันเป็นไต
Okay, I actually might be able to beat him.
นั่นแหละ
<laughs> Dude, I might be able to beat him if he doesn't fight back.
แต่มันเป็นไตดอลล่านั้นนั่นแหละ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ ในเมื่อช่องของเรามันเป็นช่องที่มีทุกอย่างเนาะ เราก็จะ ตัดไปเกมอื่น หนึ่ง สอง โอเคมาแล้วมา Roblox แล้วก็ ตัดไปแบบอื่น รอมาเป็นนาทีแล้วมันยังไม่โหลดไม่เสร็จเลย รอต่อไป หรือว่าเราลืม save เน็ต เออจริง ไปเล่นที่ที่มีเน็ตดีกว่า กลับมาแล้วกลับมาที่ที่มีเน็ต มีเน็ตแล้วตัดไป map เลย เดี๋ยวคลิปนี้ไปยาวเกินไป เดี๋ยวลงเลยดีกว่า